สวัสดีค่ะทุกคนนี่ตั๊กแตนชลดาเองนะคะ วันนี้แตนมีเรื่องราวประทับใจนะคะมากๆเลยก็เลยอยากจะเล่าสู่ทุกคนฟังนะคะเนี่ยให้ดูค่ะตามภาพตามบรรยากาศทุกคนค่ะ คืออันนี้คือแตนพากย์เสียงเอานะแตนไม่ได้อยู่ในพื้นที่แฟนคลับแฟนเพลงของตั๊กแตนอะ คือพอทราบว่าตั๊กแตนอะ สร้างโฮมสเตย์ใช่ไหมคะที่อยู่ในสวนภาคินอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาเขาก็ไปเช่าห้องพักอ่ะเพื่อพักกันเพื่อเป็นลูกค้าให้กับตั๊กแตนแล้วก็แบบว่า นอนพักกันสั่งอาหารกันเพื่อสนับสนุนเราทุกอย่างแล้วดูค่ะวันเนี้ย แตนก็ไม่อยู่นะแล้วเขาทำอะไรให้แตนรู้ไหมคะ เขาดึงผักบุ้งที่มันรกๆที่อยู่ในน้ำเพื่อให้พายเรือได้สะดวกแล้วเขาก็เนี่ยดึงขึ้นเอาไปให้ปลากินปลาในบ่อปลาที่ปลาเขากินพืชอะค่ะเนี่ยเขาทำกันเองโดยที่เราแบบไม่ได้บอกไม่ได้ขอร้องไม่ได้สั่งไม่ได้อะไรเลยแล้วคือ ดูดิลงทุนลงแรงกันมากเลยมีพี่บุญยวี นะคะมีพี่อ้อ นะคะมีพี่ปิยวิดีมี พี่วิสุตาคือแบบทุกคนน่ารักมากแตนขอบคุณมากจริงๆนะคะคือ ที่แตนเอาคลิปมาให้ทุกคนดูเนี่ยแตน อยากจะ เก็บไว้เขาเรียกว่าอะไรอยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำอ่ะคือมันประทับใจมากๆเลยจริงๆอ่ะแตนขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วดูทุกคนแบบว่า ขมักเขม้นดูสนุกสนานนะทุกคนแล้ว ไอ้ตัวไอ้เนี่ยมันไม่ได้น้อยๆเลยนะไอ้ตัวผักบุ้งอ่ะ มันมีเยอะมากแล้วดูดิเนี่ยดูเขาเก็บกวาดดูดิ เนี่ย นี่หมดไปครึ่งนึงประมาณครึ่งนึงแล้วมั้งเนี่ยในภาพตอนเนี้ย คือแบบแตนจะบอกว่าแบบทุกคนคือน่ารักมากอะแตนประทับจิตประทับใจ ในความน่ารักของแฟนคลับแฟนเพลงของตั๊กแตนอะไปสนับสนุนไม่พอซื้อของไม่พอ ยังช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างคือ มันเป็นโมเมนต์ที่มันจะอยู่ในความทรงจำของแตนตลอดไปเลยค่ะทุกคนแตนกราบขอบพระคุณมากๆเลยจริงๆนะแฟนคลับแฟนเพลงหลายๆคนที่เคยมาแล้วก็ช่วยงานอย่างเงี้ยแต่บางคนแบบยังไม่ได้มีภาพลงเพราะว่าไม่มีคนถ่ายวิดีโอให้ตั๊กแตนคือนี่ในขณะที่แตนยังไม่อยู่บ้านนะแตนไม่ได้อยู่ที่นั่นนะทุกคนอันนี้แตนวิ่งกลับมาคอนเสิร์ตนะ คือแตนประทับใจจริงๆก็เลยอยากลงภาพประทับใจทุกคนได้ดูกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปของแตนนะคะน่ารักจริงค่ะแฟนคลับตั๊กแตน